พี่น้องอสมที่เก่งจนทำให้หมอภาคภูมิใจ เป็นอสมแบบไหนกันบ้าง ในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า เรามาฟังรายละเอียดจากหมอชาติอยากเล่ากันเลยนะครับพี่น้องครับ สวัสดีครับพี่น้องอสสอสมที่เคารพรักทุกท่านครับ ในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ซึ่งตอนนี้มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับพี่น้องครับ คราวนี้ว่าพี่น้องก็จะต้องเฝ้าระวังในพื้นที่ของท่านนะครับ ถ้าพบว่าเป็นผู้ที่เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยงนะครับ แล้วก็มีอาการสงสัยนะครับ ด้วยจะเป็นไข้ไอหวัดต่างๆนะครับ หรือผู้ที่ไปสัมผัสกับผู้ที่ติดเชื้อนะครับ แล้วก็มีอาการไม่สบาย หรือว่าสัมผัสแล้วประมาณ ห้า วันนะครับ พี่น้องอสมจะต้องเฝ้าระวัง แล้วก็ตรวจสอบ รวมทั้งตรวจ เอ ที เค วันนี้หมอชาติมีเรื่องน่าภาคภูมิใจนะครับ แล้วก็ชื่นชมในความเก่งของอสมนะครับ ในพื้นที่ เวลาอสมตรวจจับได้ว่ามีผู้ที่สัมผัสเสี่ยงสูงเข้ามาในพื้นที่แล้วก็สงสัยว่าจะเป็นนะครับโควิด สิบเก้า พี่น้องก็จะต้องนับระยะเวลาไปประมาณ ห้า วันหลังจากที่สัมผัสกันครั้งสุดท้ายนะครับ แล้วก็พี่น้องอสมเราตรวจ เอ ที เค นะครับ ตรวจ เอ ที เค เป็นกันแล้วนะครับ อย่างในภาพนะครับ ชุดตรวจ เอ ที เค เราก็ได้รับมาจากท่านสสในพื้นที่ของหมอชาตินะครับ ท่านสสก็อนุเคราะห์อย่างดีนะครับ ในการสนับสนุนชุดตรวจครับ มาให้กับพี่น้องอสมนะครับ พี่น้องอสมก็มาตรวจกันเลยนะครับ หลังจากที่มีการชี้แจงทำความเข้าใจนะครับ หลังจากที่ได้ศึกษารายละเอียดนะครับ แล้วก็พร้อมที่จะตรวจนะครับ พี่น้องอสมก็ตรวจ พอตรวจนะครับ ขึ้นหนึ่งขีด ก็ถือว่ายังไม่ติดเชื้อ แต่พอขึ้นสองขีดเท่านั้นแหละครับ ก็ถือว่าพบเชื้อ พี่น้องอสมก็รีบโทรตามคุณหมอเลยครับว่ามีเคสในพื้นที่นะครับ สัมผัสกับกลุ่มติดเชื้อ แล้วก็ซึ่งเป็นกลุ่มเสี่ยงสูงนะครับ แล้วก็แจ้งหมอเข้ามารายงาน ว่าสัมผัสครั้งสุดท้ายวันที่นั้นวันที่นี้ จากนั้นก็ตรวจ เอ ที เค แล้ว ผลขึ้นสองขีด หมายความว่ายังไงครับ หมายความว่าเป็นผลบวกนะครับ จึงแจ้งให้เจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่ก็รีบรุดลงไปนะครับ เพื่อที่จะตรวจซ้ำอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ทำความเข้าใจ รวมถึงนะครับ จดประวัติจดข้อมูล แล้วก็เตรียมส่งต่อไปตรวจยืนยันที่โรงพยาบาลอำเภอต่อไปนะครับ ซึ่งที่ผ่านมานะครับไม่พลาดเลยครับ พี่น้องอสมคัดกรองเนี่ยขึ้นสองขีดจางๆก็แล้วแต่นะครับ หมอก็ไปตรวจอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ขึ้นสองขีดเข้มขึ้น จากนั้นส่งไปตรวจยืนยันที่โรงพยาบาล ก็พบว่ายืนยันเป็นเคสติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ แล้วแบบนี้จะไม่ให้หมอชาติภูมิใจในตัวของพี่น้องอสมในพื้นที่ได้อย่างไรครับ เก่งมากๆเลยครับชื่นชมครับ ช่วยแบ่งเบาภาระของเจ้าหน้าที่ได้เยอะเลยแล้วก็เป็นการแสดงศักยภาพของพี่น้องอสมนะครับที่จะทำงานเพื่อประชาชนนะครับตามที่ตัวเองเป็นจิตอาสา นะครับที่จะดูแลพี่น้องในชุมชนให้ ปลอดจาก โรคโควิด สิบเก้า นะครับพี่น้องครับแล้วในพื้นที่ของพี่น้องล่ะครับ ได้มีการตรวจ เอ ที เค โดยอสมหรือยังครับหรือว่าท่านตรวจเป็นประจำอยู่แล้วหรือว่ายังไม่ได้ตรวจเลยนะครับก็ลองเล่าสู่กันฟังนะครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน นะครับเผื่อ อาทิตย์หน้าสัปดาห์หน้าคุณหมอของรพสตอาจจะ ประชุมชี้แจงแล้วก็ ให้ท่านฝึกตรวจ เอ ที เค นะครับให้กับพี่น้องประชาชนในกลุ่มเสี่ยงในพื้นที่ที่เรารับผิดชอบนะครับ ไม่ยากนะครับพี่น้องครับเป็นกำลังใจนะครับเดี๋ยวเดือนนี้เดี๋ยวหมอชาติก็จะทบทวนให้พี่น้องอสมในพื้นที่ของหมอชาติได้ มีความมั่นใจและก็ได้รับความรู้ใหม่ในเรื่องการตรวจ เอ ที เค อีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งก็จะประชุมวันที่ แปด กุมภาพันธ์ หกห้า นี่เองนะครับพี่น้องครับประชุมกันทุกเดือนนะครับแล้วก็มีการให้ความรู้นะครับชี้แจงรายละเอียดกันทางไลน์กันทุกวันนะครับ พี่น้องครับเป็นยังไงกันบ้างครับโควิด สิบเก้า ในพื้นที่ของท่านเยอะขึ้นไหมครับหรือว่าน้อยลงแล้วหรือว่าไม่มีเลยนะครับเล่าสู่กันฟังนะครับ และก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านเลยนะครับเหนื่อยหน่อยนะครับแต่ก็ต้องทน เพราะว่าเราทำเพื่อคนในชุมชนของเรานั่นเองนะครับพี่น้องครับ วันนี้ก็คุยกับพี่น้องมาพอสมควรแล้วเดี๋ยวเราค่อยคุยกันใหม่นะครับในคลิปถัดไป สำหรับวันนี้นะครับหมอชาติก็คุยกับพี่น้องมาพอสมควรแล้วอย่าลืมนะครับกดติดตามหมอชาติอยากเล่าแล้วก็ไปกดติดตามที่แฟนเพจ Facebook หมอชาติอยากเล่าด้วยนะครับ แล้วหมอชาติจะ นำความรู้นำคลิปดีๆนะครับมาฝากพี่น้องอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ